สวัสดีค่ะ นี้เราจะมาลงเคลือบ cowhide นะคะ คือ cowhide เนี่ย ถ้าเราจะเห็นว่ามันเริ่มแห้งนะคะแต่เราไม่ได้ทำความสะอาดด้วยตัว Pure Cleaning แต่ว่าเราเพียงแต่ว่าต้องการเคลือบผิวที่มันแห้งนะคะ วิธีการง่ายๆ คือเราจะต้องมี number one cowhide treatment กระปุกนี้นะคะและสำลีที่ให้มากับชุดนะคะ ชุบตัวน้ำยาบางๆ ตัวครีมนี้เกลี่ยให้มันทั่ว เสร็จแล้วก็ป้ายลงบน cowhide ไปในทางเดียวกันนะคะ ป้ายไปพยายามดูป้ายให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งปิดก่อนพอตัว cowhide treatment เคลือบลงบนนี้เริ่มแห้งนะคะ เราใช้ผ้าสะอาดสะอาดอีกผืนหนึ่งขัดขัดเบาๆขัดแบบนี้นะคะ ไปจนทั่วที่เราทาทิ้งไว้ จะสังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะเหมือนมีน้ำมันเคลือบอยู่ข้างบนเคลือบผิว ขั้นตอนขัดนี่เราก็ขัดไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะ ต้องมีเวลากับมันนิดนึง ขัดเบาๆขัดไปเรื่อยๆนี่จะเป็นการบำรุงรักษาตัว cowhide ของเรานะคะ ส่วนคลิปก่อนหน้านั้นที่เราทำไปคือเป็นการบำรุงตัวแคนวาส ที่เราทำความสะอาดแล้วก็บำรุงแคนวาสนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะทำ บำรุงตัว cowhide ของเราให้มันใช้ อยู่กับเรานาน เราจะเห็นว่ามันจะมี น้ำมันเคลือบอยู่บนผิว